เชื่อว่าหลายคนคงเคยสังเกตเห็นรถบางคันวิ่งอยู่บนถนนโดยไม่มีกันชนท้าย ซึ่งส่วนมากเป็นเพราะถอดกันชนไปซ่อมสี แล้วพบว่ามีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มีครีบซ้อนกันอยู่ด้านใน เคยสงสัยไหมว่าช่องที่ว่านี้มีไว้ทำอะไร ช่องที่ว่านี้แท้จริงแล้วก็คือ ช่องระบายอากาศที่เชื่อมออกมาจากห้องโดยสาร ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Exhauster Air extractor หรือ Pressure relief valve ซึ่งมีลักษณะเป็นวาล์วทางเดียว One-way valve ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าที่หลายคนคิด และเป็นส่วนประกอบสำคัญของรถยนต์ที่ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารแก้วหูแตก หรือทำให้หลังคาซันรูฟพุ่งทะลุขึ้นฟ้าไปเสียก่อน เนื่องจากอุปกรณ์ชนิดนี้จะช่วยลดแรงดันภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ปิดประตูรถเป็นบานสุดท้าย จะส่งผลให้เกิดแรงดันสูงในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งแรงดันที่ว่านี้จำเป็นต้องมีช่องทางระบายออก มิเช่นนั้นแล้วแรงดันที่ว่าก็จะพยายามหาทางออกในจุดที่บอบบางที่สุดของรถ เช่นกระจกหน้าต่างหรือหลังคาซันรูฟหากว่ากันง่ายๆคือ อาจทำให้กระจกบานใดบางหนึ่งแตกได้เลยทีเดียว นอกจากนี้ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกันอย่างคริสเลอร์เคยระบุถึงประโยชน์ของอุปกรณ์ชนิดนี้ในเอกสารสิทธิบัตรเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะช่วยลดแรงดันสะสมในระบบปรับอากาศ ทำให้ระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งยังช่วยป้องกันไม่ให้ส่วนบนของกระจกหน้าต่างประตูถูกผลักออกในระหว่างที่ปิดประตู เนื่องจากมีปริมาณแรงดันภายในห้องโดยสารมากจนเกินไป ไม่เพียงเท่านี้ แหล่งข้อมูลบางแห่งยังระบุด้วยว่าช่องระบายอากาศที่ซ่อนอยู่หลังกันชนท้ายนั้น ยังช่วยเพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถ เพราะหากว่าห้องโดยสารเป็นระบบปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลให้เกิดแรงดันสะสมอยู่เป็นจำนวนมากภายในห้องโดยสาร ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวอันเป็นผลจากแรงดันของร่างกายที่ไม่เท่ากับแรงดันภายนอกนั่นเอง เมื่อทราบแบบนี้แล้วทำให้ทึ่งไปเลยใช่ไหม ว่าอุปกรณ์ในรถยนต์ที่เราแทบไม่เคยมองเห็น กลับกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในรถแต่ละคัน